ครับช่วงนี้ไปดูเริ่มต้นที่ความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมครับในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอให้เข้าไปช่วยเหลือเรื่องของปัญหาราคากระเทียมที่มีความตกต่ำในตอนนี้ครับ ที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นผู้แทนรับหนังสือจากตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอขุนยวมกว่า100คนเพื่อขอความช่วยเหลือราคากระเทียมตกต่ำและไม่มีพ่อค้ามารับซื้อกระเทียมในพื้นที่โดยได้ขอให้ชะลอการนำเข้ากระเทียมจากต่างประเทศและกำหนดปริมาณกระเทียมที่นำเข้าให้มีปริมาณที่เหมาะสมรวมทั้งการลักลอบนำเข้ากระเทียมที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายพร้อมทั้งขอให้ช่วยพยุงราคารักษาราคาให้ไม่ต่ำกว่าต้นทุนตลอดจนวิธีการลดต้นทุนการผลิตกระเทียมและหาพืชใหม่ๆที่มีความต้องการของตลาดซึ่งปัจจุบันมีกระเทียมแห้งในพื้นที่กว่า 4,000 ตันเกษตรกรได้รับความเดือดร้อน 1,117 ราย
ทางด้านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะก็ได้มีการเสนอแนวทางการกระจายกระเทียมจากผู้ผลิตไปสู่ตลาดปลายทางโดยตรงประกอบด้วยการจำหน่ายผลผลิตกระเทียมสู่ผู้ค้ารายใหญ่และผู้บริโภคโดยตรงผ่านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศประสานจำหน่ายกระเทียมแกะกลีบเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมโดยตรงจัดหา buyer เข้ามาเจรจารับซื้อกระเทียมแกะกลีบจากเกษตรกรในงานแสดงสินค้างานแม่ฮ่องสอนม่วนใจระหว่างวันที่ 2-6 กรกฎาคมนี้พร้อมทั้งจัดหาสถานที่ให้กับเกษตรกรนำกระเทียมไปจำหน่ายปลีกให้กับผู้บริโภคโดยตรงและจะมีหนังสือถึงอธิบดีกรมการค้าภายในขอให้ประสานกับโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้กระเทียมเป็นวัตถุดิบขอให้เพิ่มปริมาณการใช้กระเทียมไทยเป็นวัตถุดิบหลักในการแปรรูปสินค้าค่ะ
ครับก็หลายหน่วยงานพยายาม